พี่น้องครับ ถ้าผมบอกว่ามีเงินเดือน แปดถึงเก้าพัน บาท ก็มีรถเก๋งขับได้แล้ว พี่น้องจะเชื่อไหมครับ หลายคนบอกว่าโม้หรือเปล่า ราคานี้ได้แค่รถมอเตอร์ไซค์เวฟหรือเปล่า แต่วันนี้ผมเอาความจริงมากองตรงหน้าครับ นี่คือ MG3 หนึ่งจุดห้า Xross รุ่นท็อปสุด ปี สองพันสิบห้า ราคาค่าตัว หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะทีเด็ดมันอยู่ที่ยอดผ่อนครับ ถ้าคุณจัดไฟแนนซ์เต็ม ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คุณจะผ่อนเพียงเดือนละ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น แปดสิบสี่ งวด ลองหารเฉลี่ยเป็นรายวันดูสิครับ ตกวันละ แปดสิบเก้า บาท โอ้โห วันละ แปดสิบเก้า บาท ถูกกว่าค่ากาแฟแบรนด์ดังแก้วเดียวอีกครับ ถูกกว่าค่ารถไฟฟ้าไปกลับทำงาน ถูกกว่าค่าวินมอเตอร์ไซค์ แต่สิ่งที่คุณได้คือรถยนต์ครับ กันแดด กันฝน มีแอร์เย็นๆ ขับไปไหนก็ได้ ไม่ต้องตากฝนเปียกปอนเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ และคันนี้ไม่ใช่รุ่นธรรมดา แต่เป็นตัว Xross ตัวท็อปสุด ชุดแต่งรอบคันสไตล์ลุยๆ ช่วงล่างยกสูงกว่าตัวปกตินิดหนึ่ง ขับผ่านลูกระนาดสบาย และไฮไลท์คือหลังคา Sunroof เปิดไฟฟ้า รถราคาแสนต้นๆ มี Sunroof หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ นั่งรถเมล์ไม่มีแบบนี้นะครับ สภาพรถคันนี้ Approved MG Cars คือรถที่ผ่านการตรวจเช็คและรับรองโดยศูนย์ MG โดยตรง ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร อาจจะดูเยอะสำหรับบางคน แต่สำหรับรถปี สองพันสิบห้า ถือว่าวิ่งใช้งานปกติ เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล และที่สำคัญ เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะศูนย์เช็คมาให้ แล้วไม่เคยติดแก๊ส เครื่องไม่ช้ำ ใครที่มีเงินก้อนซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ประหยัดไปอีกเกือบหมื่น ใครที่กำลังมองหารถคันแรก หรือซื้อให้ลูกหลานขับไปมหาลัย คันนี้คือที่สุดของความคุ้มค่าครับ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แต่ได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ทักไลน์ ไอ ดี มาคุยกันได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้มีคันเดียวนะครับ